นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว โรงงานมาเองเริ่มต้นยี่สิบบาทสาขาตะขบบริเวณตลาดนัดวันพุธ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
เปิดวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไป พบสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกคุณภาพดี ราคาโรงงาน อุปกรณ์เกษตร ของใช้ในครัวเรือน เครื่องนอน ที่นอนปิกนิก เครื่องเขียน เครื่องมือช่าง และอื่นอีกมากมายมากกว่าสองพันรายการ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ทั้งลด แลก แจก แถม สะสมแต้ม แจกทอง พิเศษ โปรโมชั่นเปิดร้าน ซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป รับของแถมพรีเมียมฟรี อย่าลืมแล้วมาพบกัน วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปที่ร้านทุกอย่างยี่สิบสาขาตะขบร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาโทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด สี่เก้าห้าแปด แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
หักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มัน